มาถึงช่วงสุดท้ายที่ใครหลายคนกำลังรอคอยครับ
ในช่วงนี้ค่ะ To be number one Dream Come True
น้องหมีครับ
ค่ะ
ตอนเด็กๆเคยมีความฝันไหมครับ
มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ฝันอยากจะเป็นอะไรโตขึ้น
ฝันว่าโตขึ้นเนี่ยนะคะ อยากเป็นนางสาวไทย
แล้วก็ได้เป็นเลยโอ้โหสมหวัง
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นจริงๆแล้วความฝันตอนเด็กๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย
ครับ
คือแบบว่าอยากจะเป็นนักบัลเล่ต์
อือหือ
อยากจะเป็นนักการทูตโอ้ยเยอะแยะอยากจะเป็นคุณหมออะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อือหือเยอะแยะเลย โอ้โหแล้วเราก็เชื่อว่านะครับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็มีความฝันเหมือนกัน
เออ ค่ะ
และช่วงนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนนะครับได้ทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงนะครับเราก็จะมีแขกรับเชิญต่างๆมากมายอาจจะมาจากทางบ้านหรือว่าอาจจะมาเป็นคนสักคนหนึ่งที่เรารู้จักกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในสัปดาห์นี้เราจะได้พบกับ คนที่มาจากเวที To Be Number One Idol ในซีซั่นที่สองครับ
ใช่แล้วนะคะ วันนี้มาประเดิมเลยสำหรับซีซั่นที่สอง
ครับ
ของเรานั่นเอง แล้วตอนนี้เขาพร้อมอยู่แล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะ
เอาละครับถ้างั้นนะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องอ้น To Be Number One Idol สองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับ สวัสดีครับ
ะ เชิญนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะ แล้ววันนี้นะคะ มาถึงแล้วกับรายการของเรานะคะวันนี้ก็ต้องขอบอกว่าประเดิมสำหรับซีซั่นที่สอง
ครับ
To be number one idol ของเรานั่นเองนั่นคือน้องอ้น
ครับผม
นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้ว
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว To be number one ของเรานะคะ เป็นยังไงยังไงกันบ้าง ต้องถามก่อนเลยความรู้สึกตอนนี้
ตื่นเต้นครับผมก็เราได้เป็น
ค่ะ
สุดยอดเยาวชนต้นแบบนะครับ
ค่ะ
อันดับหนึ่งด้วย แล้วก็ เราได้แบบเจอผู้คนมากมาย ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับผมตอนนี้ก็ยังปรับตัวไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อืม เหรอคะแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับการแข่งขันนะเราต้องบอกว่ามันก็คือการแข่งขันอย่างหนึ่งนั่นแหละ
ครับผม ครับผม
เรารู้สึกว่าอะไรที่ทำให้เราเนี่ยชนะใจกรรมการ แล้วก็ชนะมาถึงจุดนี้ได้
ผมคิดว่าสิ่งที่ผมเอาชนะได้นะครับ ก็คือแบบ การตั้งใจมากกว่าครับ
ครับ
สนุกสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือแบบ เราสนุกกับมันมากกว่า แล้วก็เราได้รับ
ค่ะ
หน้าที่อะไร เราก็ทำให้มันดีที่สุด
ค่ะ
แค่นั้นครับผม
ตอนแรกคาดหวังไหมครับว่าการที่ไปอยู่ในบ้านเนี่ยสองอาทิตย์เนี่ยจะได้อะไรเพิ่มจากตรงนั้นคาดหวังไว้แค่ไหน
ตอนแรกผมผมไม่ค่อยรู้โครงการนี้เท่าไหร่ครับ
ครับ
ตอนแรกผมก็ไม่คาดหวังอะไร ก็แบบลองเข้าไปดูว่ามีอะไรที่ เรา สามารถเรียนรู้ได้บ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
อืม
ก็เข้าไปแล้วก็ จริงๆมันภายในเวลาสองอาทิตย์หรือว่าห้าอาทิตย์เนี่ยดีมากเลยครับ
อืม
สำหรับสำหรับระยะเวลาที่อยู่ในบ้านเนี่ยครับ
ครับผม
คิดว่าณวันแรกจนถึงวันที่ออกมาเนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนอะไรของชีวิตไหมฮะ
เปลี่ยนครับ เราได้พัฒนาการเราปกติผมเป็นคนที่แบบขี้อายมากครับ
อืม
ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้
ค่ะ
ครับ
ก็แบบ เวลาเราได้ฝึกซ้อมบ่อยๆทำอะไรบ่อยๆเนี่ยมันก็ชินไปเองครับผมแล้วมันก็เลยเปลี่ยนทำให้ผมเนี่ยกล้าแสดงออกไปเลย
อืม ก็คือมั่นใจในตัวเองมากขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้น
ครับผม
รวมไปถึงในแคมป์ของเราเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะมีการสอนว่าจะเป็นความรู้
ครับ
หลักวิชาการ รวมไปถึงการแสดงออกนะคะการเต้นการร้อง
ใช่ การวางตัว
โอ้
อะไรแบบนี้การพูดการจาบุคลิกภาพต่างๆ
เยอะแยะมากมาย
ทุกอย่างก็มีให้ครบภายในบ้านเลยนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
ครับผม
และอย่างที่บอกว่าในบ้านเนี่ยเห็นบอกมีฉายาด้วยนะพี่กลม
อ๋อเหรออ่า
ต้องถามว่าน้องอ้นเนี่ยได้ฉายาอะไรอยู่ภายในบ้านบ้าง
เยอะครับผมเนี่ยเป็นเด็กใต้ไงครับ
ค่ะ
ผิวเนี่ยดำ ดำกว่าคนอื่นเลย
ค่ะ
ฉายาของผมเนี่ย ลิงบ้าง
ค่ะ
ผีบ้าง
อืม
แบบอะไรก็ได้ที่น่าเกลียดอะครับ
<laughs>
จริงๆครับผม
เออ
แล้วก็มันก็ผมก็แซวคนอื่นบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นความสนุกสนานภายในบ้านเนาะ
ครับ
นะคะ และอย่างช่วงนี้เนี่ยเราน้องอ้นเข้ามาในช่วงของ Dream Come True ของเรา
ใช่แล้ว
นะคะ ก็ต้องบอกว่าเราก็อยากให้น้องอ้นบอกสักนิดนึงว่าความฝันเนี่ย นอกเหนือจากการเป็นไอดอลของน้องๆทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
ยังมีอะไรอีกบ้างคะ
ความฝันของผมเหรอครับจริงๆมัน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 เยอะมากนะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ผมแบบต้องการแบบอยากเป็นมากเลยครับก็คือเป็นนักกีฬา
ค่ะ
free running ครับ
Free Running
ฟรีแลน ดิ้ง
free running ครับผม
ฟรีแลนนิ่ง
ค่ะ
อ่าฮะ
ต้องถามให้อธิบายนิดนึง บางคนอาจจะสงสัยว่า Free Running นี่คืออะไร
มันเป็นกีฬา extreme ชนิดหนึ่งครับมันเป็นกีฬา
ค่ะ
ที่ ผาดโผน
อืม
ครับ
มันเป็นการวิ่งซะส่วนใหญ่การวิ่งการข้ามสิ่งกีดขวาง
ค่ะ ค่ะ
เป็นกีฬาที่แบบมาใหม่นิดนึง
ค่ะ มันเป็นกีฬาที่ตอนนี้ต้องขอบอกว่าจริงๆแล้วถ้าไม่ได้อยู่ในการควบคุมดูแลอาจจะอันตรายสักนิดนึง
ครับ ครับ
อันตราย
ใช่
ต้องต้องมีความเชี่ยวชาญชำนาญทางด้านนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าใครอยากรู้เราเราและน้องอ้น
ใช่แล้ว ครับ
และถึงอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่ต้องขอบอกว่าจะมาเป็นคู่มือคู่ซ้อมกับน้องอ้นนั่นเองนะคะนั่นคือดิ้งดิ้งดอง <laughs> อนันต์อันวานั่นเองนะคะวันนี้นะคะเราก็เลยจะพาน้องอ้นนะคะไปเล่น
อ่ะ ใช่แล้ว ครับ <laughs> ครับผม
free running กับอนันต์อันวานั่นเองจะสนุกสนานนะคะแล้วก็ ประสบความสำเร็จกับการเป็น free running ขนาดไหนนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยก็มีความฝัน และหลายๆคนเนี่ยก็มีความฝันเหมือนกับผมคือการที่จะทำอะไรเท่ๆแมนๆ แล้วก็ทำสักครั้งในชีวิตที่เสี่ยงๆดูบ้าง วันนี้ผมก็เลยพามาที่สวนสาทรใจกลางเมืองกรุงเทพนะครับผมเพื่อจะมาดูกีฬาชนิดหนึ่งนะครับที่ท้าทายคือกีฬา free running ครับ โอ้โหกีฬาชนิดนี้เนี่ยมันท้าทายไม่เบาเลยครับผมและวันนี้นะครับผม ผมเนี่ยได้รับเกียรติอย่างดีเลยก็ได้ไป ชวนพี่ๆเข้ามานะครับคิดว่ากลุ่ม free running เนี้ยเป็นระดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับผมก็ชื่อกลุ่มของเขาคือกลุ่มฝรั่งนะครับและกลุ่มนี้นะครับที่จะเป็นพี่เลี้ยงกับผมเดี๋ยววันนี้เราไปทำความรู้จักกับพวกเขาเลยครับผม สวัสดีครับกลุ่มฝรั่งครับ ครับผม วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาลองเล่นกลุ่มเอ่อกีฬา free running ดูครับเพราะมันมันเป็นความฝันของผม
ก็ดีนะครับแล้วทำไมจึงอยากเล่น free running เลย
ก็ผมคิดว่ามันเป็นกีฬาที่ท้าทายแล้วก็ มันเป็นกีฬาที่เสี่ยงๆแล้วแมนๆเหมาะสำหรับผู้ชายด้วยครับผม แล้วก็ผมเนี่ยอยากถามว่าเอ่อ basic ขั้นต้นเนี่ยครับเวลาการเล่นต้องเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับ free running ถ้ามี basic ในถ้ามีพื้นฐานยิมนาสติกหรือว่าการแบบว่าวิ่งกระโดดหรือปีนก็ได้แบบว่า rock climbing หรืออะไรแบบนั้นนะมันจะช่วยเยอะ ถ้ามีแบบว่าการแบบว่า ฝึก martial art ก็ก็ดีเหมือนกันนะแต่จริงๆก็แบบว่าถ้ามีถ้ามีถ้าไม่มีพื้นฐานอะไรแบบนี้ก็ยังมาเล่นได้นะครับ
อ๋อ
เพราะมันเป็นกีฬาที่แบบว่าฝึกฝึกร่างกายให้มันมีประโยชน์ก็เลยปีนเริ่มปีนเริ่มกระโดดโดยกับร่างกายเราเองก็ได้
อ๋อ ถ้างั้นเนี่ยผมขอไปฝึกเลยแล้วกันครับผม
ได้เลยเราไปฝึกกันเลยดีกว่า
ครับผม
basic ของท่าคือการกลิ้ง การ vault แล้วก็ precision นี่คือ basic แต่ว่าท่าได้แต่ว่าเทคนิคนี่มีนี่เป็นสามท่าที่แบบมีเทคนิคเยอะแต่ว่าถ้าได้มันจะทำให้แบบว่า เอ่อต่อท่าได้เยอะขึ้นเลย
แล้วส่วนมากการเล่น free running นะครับ เวลาแข่งเนี่ยเขาดูส่วนไหน
เวลาแข่งมันคือเอ่อเขาดูความยาก เอ่อทาง creative แล้วก็การต่อเนื่อง เลยเขาดูส่วนมากเขาดูสาม นี้เลยท่าที่ยากที่สุดจะได้คะแนน แล้วก็ท่าที่แบบว่าเราก็ good ที่เป็น creative แบบว่าเอาท่าที่มาผสมกันที่คนไม่ค่อยทำจะได้คะแนนเยอะขึ้น
ครับผมแล้วที่ผมไปฝึกวันนี้ครับ ผมมีแววว่าจะเป็นนักกีฬา free running ได้ไหมครับ
ก็มีอยู่แล้วนะก็เห็นแล้วว่ามีมีพลังอยู่แล้วการกระโดดแล้วก็การแบบว่าแบบว่า move movement แบบนี้ก็คือแบบว่าร่างกายมันมีมี potential ที่จะแข็งแรงได้นะครับแค่ต้องเล่นเล่นเล่นเรื่อยๆแล้วฝึกเทคนิคเราก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเราก็จะได้แบบว่า พอถ้าถ้าเล่นเรื่อยๆมันจะ create ท่า create ท่าได้แล้วก็เล่นท่าที่แบบว่าน่าสนใจมากขึ้นก็เลยมีแววอยู่
ครับผม คือถ้าผมอยากจะ ติดตามหรือว่าอยากจะเข้ากลุ่มฝรั่งเนี่ยครับผมต้องทำยังไงบ้างนะครับต้องติดต่อ
ก็สำหรับสำหรับ Free Running นะครับ พวกเราก็มี Facebook Page ของเราเอ่อ facebook dot com slash ทีมฝรั่งนะครับ ไปหาได้เลย แล้วก็ติดตามผลงานพวกเราได้เลย เราจะโพสต์เอ่อวิดีโอหนังสือหรือว่าหรือว่ารูปทุกอย่างของเรา ถ้าเราไปฝึกเล่นที่ไหนเราก็โพสต์ตรงนั้นด้วย ก็เลยเอ่อไปหาตรง Facebook นั้นได้เลย เราก็เจอพวกเราได้
ฉะนั้นสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณนะครับที่มาช่วยสอนกีฬา free running ครับผมขอบคุณมากครับ
ได้
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็เหนื่อยเต็มทีแล้วแล้วก็ผมเนี่ยได้ทำตามความฝันของผมแล้วครับ ก็ขอบคุณคุณทีฝรั่งนะครับ แล้วก็อีกสักครู่ครับไปติดตาม ในสตูดิโอต่อได้เลยครับบ๊ายบาย
โอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ
เออ
ก็ถือว่าเป็นกีฬาอย่างหนึ่งที่ใช้ทุกส่วนของร่างกายใช้ สัดส่วนหลายหลายที่เลยนะแล้วก็ต้องมีความแข็งแรงด้วย
ใช่ครับผม
แต่สำคัญมากอย่างหนึ่งนะที่สังเกตได้ก็คือ ไม่ต้องเสียเงินทำอะไรเลยอะ่ะ
อืม
คือแต่งตัวใส่เสื้อผ้าให้มันแบบทะมัดทะแมงพร้อมจะไปวิ่ง
ครับผม
ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ ไม่ต้องไปเช่าสถานที่อยู่ที่ไหนก็เล่นได้เอ้ยดีนะ
ครับผมใช่ครับ
นะต้องถามนิดนึงว่าทำไมถึงชอบกิจกรรมนี้
ผมว่ามันเป็นแบบ เหมือนบีบอยครับเหมือนเยาวชนคนอื่นเนี่ยมันเท่ไงครับเวลาทำเนี่ยมันได้ตัวเอง
อืม
มันได้แข็งแรงด้วย
นะคะต้องขอบอกอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณผู้ชมน้องๆเนี่ยห่างไกลยาเสพติดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น
ครับ ถือเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้ได้เรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบอกว่าน้องอ้นเนี่ยต้องถือว่าเป็นตัวแทนโครงการของเราไปแล้วล่ะ เป็นที่เรียบร้อยเป็น
ใช่
ครับผม
โลโก้ To be number one เลย
ครับผม
ต้องให้ฝากนะคะถึงสมาชิกโครงการ To be number one รวมไปถึงเยาวชนด้วยนะคะเกี่ยวกับการประพฤติหรือการทำกิจกรรมดีๆ อย่างเราที่เราทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้เนี่ยฝากไปถึงน้องๆหน่อยค่ะ
อืม
อ่า
ครับผมก็อยากจะฝากเอ่อเพื่อนๆนะครับกลุ่มเยาวชนทั่วประเทศนะครับแล้วก็คนอื่นๆด้วยก็อยากจะ ใครที่มีความฝันแบบผมเนี่ยหรือว่าใครคนอื่นเนี่ยที่มีความฝันอื่นๆก็อยากให้ทุกคนรีบรีบทำครับผม
อืม
เราหัดเราหมั่นฝึกฝนแล้วก็เราหมั่นทำเรื่อยๆมันจะเป็นผลดีกับตัวเราเองครับ
อืม
ครับแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เราจะจัดขึ้นในวันที่
ครับผม
สิบสาม ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้
ครับผม
ค่ะ
นั่นก็คือมหกรรมรวมพลคน To Be นะครับ อยากจะให้น้องอ้นเนี่ยช่วยพูดเชิญชวนเพื่อนๆกับน้องๆแฟนคลับด้วยเขาจะได้ไปตามไปกรี๊ดกัน
ก็สำหรับวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับก็จะเป็นงานมหกรรม สิบ ปี To Be Number One นะครับก็อยากชวนเยาวชนและก็คนทั้งประเทศนะครับก็ไปร่วมงานนี้กันมากๆนะครับก็จะมีพวกซุ้มการเต้นการร้องนะครับเยอะแยะมากมายก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไป ร่วมเข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วยแล้วก็ใครอยาก meet and greet ของ To Be Number One เอ่อไอดอลรุ่นสองนะครับก็ไปกันได้ครับผม สิบสามถึงสิบห้า
อืม
ครับ
นะคะ
อ่า
ตัวอย่างที่บอกไปค่ะกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะคุณผู้ชมสามารถไปเจอกันได้นะคะที่ Impact Arena เมืองทองธานีนั่นเองนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องอ้นมากๆนะคะที่เป็นเกียรติมาร่วมรายการกับเรานะคะรวมไปถึงก็ยินดีอีกสักครั้งหนึ่งนะ
ครับผม
ครับ
คะสำหรับ To be Number One Idol คนล่าสุดของเราขอบคุณนะคะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาละค่ะแล้วเราก็มีดอกไม้นะคะมาแสดงความยินดีให้กับน้องอ้นด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่
ครับ
ครับ
ครับ ครับ แล้วตอนนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา ห้าโมงเย็นนะครับ เรามีรายการ To Be Number One Variety on Radio ครับ พบกับพี่เต้ Dragon ไฟว์ ครับ
ค่ะ แต่เจอกับพวกเราสองคนได้นะคะ ทุกๆวันเสาร์สองทุ่มครึ่งค่ะ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง อยากให้ตอบตัวเองว่าชอบเป็นอะไร หาตัวเองให้เจอ แบบไหนนะที่เธอต้องการสานและต่อและเติมความฝัน ใฝ่รู้จริงจังและทำอย่างตั้งใจ ให้ถึงปลายทางที่เธอได้วางไว้ เมื่อชีวิตเธอนั้นไม่ได้เป็นของใคร ก็จงทำมันให้ดี อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง อุปสรรคนานาไม่ช้าก็